ยกครับยก คว้าเควเข้าก่อสักโต <laughs> สวัสดีครับ มาดูเขายกยอนะครับ <laughs> ไปหน่อยหนึ่ง สวัสดีทุกๆ คนนะครับ มาร่วมลุ้นยกยอด้วยกันนะครับ เข้าก่อสักตั๋ว ปลาสร้อยบ่โดดกั๋น คว้าคว้าในอันข้อง สวัสดีครับ มาดูยกยอนะครับ ชวินยอง Channel นะครับ ได้ก่อ เออ ได้ก่อวะ ยก สักอย่างบาท <laughs> สวัสดีครับ แอบส่องเปิ้นยกยอเน่อวันนี้นะ สัญญาณชัดไหมเอ่ย ห้ามหมุนติ้วๆ เน่อ อยู่ก๋างนาก๋างต้งนะครับ มืดฝนแม่มต่างหาก โชว์หน่อยลู โชว์ป๋าแตกยะหน่อยลอ แตกอย่างข้าวตอกอย่างลอ คว้าเคว มีกระป๋ากระจก <laughs> สวัสดีครับ ทักทายกันได้เน่อ ขอบคุณแปดหลังคาเรือนนะครับ มาผ่อเปิ้นตกจ๋ำครับ ชวินยอง Channel ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ชูศรี ชวินมาดูเขายกยอครับแม่ชูศรีวันนี้ ชวินยกเรียบร้อยแล้ว นั่งพักเอาแรงครับ ขอบคุณนะครับ ขอปลาในโมงเหรอ ควักแควะ ควักแควะเฮ ยกครับยก ยกโชว์ป๋าออกหน่อยเหรอ แตกยังข้าวตอกยังเปิ้นหน่อยเหรอ แตกก่อ เออ แตกสักกำ สวัสดีครับ แม่หมู สวัสดีครับ แม่นก่อ <laughs> สวัสดีครับผม ทักทายกันได้นะครับ 48 หลังคาเรือนนะครับผม ขอบคุณนะครับ ยก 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 เออ เฮ้ย วิดไปเฮ แตนสักกำ แบตเตอรี่ต่ำ เออ เฮ้ย <laughs> สงสัยถ้าได้มาเอี่ยเนาะ แบตเตอรี่ก็หมดไปแล้ว เข้าโชว์พ่องเหรอ โชว์ผ่อเปิ้นพ่องเหรอ เออ มีอยู่ มีอยู่ เดี๋ยวเอาแบตมาเสียบ เดี๋ยวก่อนเนอะ ชวินไปเอาแบตมาเสียบกำเดียว บรรยากาศนะครับ อึ๊บ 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 แตกก่อ แตกยังข้าวตอกก่อ แตกสักกำ เดี๋ยวก่อนเนอะ ขอสุมาอภัยเนอะ เสียบ power bank แป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อย สัญญาณชัดบ่น้อ อาจจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์นักนะครับ บรรยากาศสดๆ มาก่อ ปลายังติด ปลานิลน้อย เอาก่อ เออ เอาก่ะ <laughs> นึกว่าจะเอาปลานิลน้อย ต๋าก็บ่หันแหมต่างหากนำเด้อน่ะ มัวกุมตุ่มอะ มาส่งกำลังใจครับ สวัสดีครับป้าแสง ชวินมาดูเขายกยอครับ ชวินยกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บยอเก็บอะไรหมดแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ มีเวลานิดนึงก็มาดูพี่เขายกนะครับ ยังเป๋นหน้าเป๋นต๋ากั๋นแล้วป๋ามัน <laughs> เข้าสักโตเหรอ มันฮ้องอยู่น่ะเนาะ แต่มันบ่ขึ้นน่ะเนาะ ออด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 อยู่น่ะ
มันขึ้น
ขึ้นอยู่
ฮ้อง มันบ่ขึ้นนักเหมือนก่อน
ต้องน้ำนักๆ กว่านี้เนาะ ออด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 เนาะ สวัสดีครับ พี่ผัดไทย มาชมบรรยากาศยกยอกับชวินนะครับ ปลาสร้อยมันแตกสักกำ ต๋าก็บ่หันปี้ ต๋าเปิ้นลายก็กุมตุ่มเลยนี่ อ่านแชทสดบ่หันสักอย่างเลยนี่ ควักเวะ มาก่อ เออ มันเป๋นหน้าเป๋นต๋าเลย อุตส่าห์ได้ทอดสด ใส่ขี้เรียบร้อยก่ะ โอ้ เยี่ยม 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 ไปถึงบ้านขายเลยเนาะ สู้ๆ ชูสองนิ้ว <laughs> สู้ๆ นั่นแหละ ฮ้องหาเจ้าหมู่มันก้านี่ คว้าคว้าในข้องน่ะ คว้าเควะ ยังป้อมเข้ากำแล้ว แตกยังเขาตอกเหรอ สวัสดีครับพี่สา วันนี้ชวินพามายกยอนะครับ หายไปนานเลยชวิน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ มาก่อ เออ ยี่ซื่อมันมา คนยกก็หม้อยแล้วก้าเดี๋ยวนี้ <laughs> ยกครับยก หน้าหมุนมาหั้นละ เดี๋ยวป๋ามันก็ขึ้นมาแล้ว คว้าเควะ เออ คว้าในข้องเหีย แหมสามกำกะ โอเค แหม หื้อได้ 15 นาทีบ่ ก่ำลังได้ 13 นาที หื้อเป๋นขวัญต๋าสักตั๋วกะปี้ คว้าเหีย แตก แตกยวะเหีย เออ กั๋นกาวหักเอกอะ ขาจ๋ำหักก็ได้อ่ะ <laughs> คว้า ออกมาเลย เออ ต๋อนถ่ายมันยังเข้าจัดดีเนาะ
โอ้ยแม่ ไปกะโฮ
ขอบคุณ 49 หลังคาเรือนนะครับ ตอนนี้นะครับ ชมบรรยากาศยกยอกับชวินยองเน้อ บึดอู่ยอง บึดอู่ไทย บึดอู่เมือง ป๋ามันฮ้องหาเจ้าหมู่มาในข้องน่ะ คว้า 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 มันคว้าในจ๋ำสักกำ พอแล้ว ออกมาก่อ เออ เออ มาอยู่ มาอยู่ มาโตนึ่งก็ยังดี แอ่นเลย ปาดขี้เรียบร้อย สวัสดีครับ คุณเศรษฐี ชวินดู มัวแต่ดูเขายกยอ ไม่ได้อ่านแชทเลย พามาชมบรรยากาศนะครับ ชวินก็ยกเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวกำลังตอนกลางคืนก็ตัดคลิปนะครับ พอให้หายคิดถึงเนาะ หายไปเลยหลายวันนะครับ ขอบคุณ 62 หลังคาเรือนนะครับ มาผ่อชวินยกยอเน่อ มาผ่อปี้เขายกยอครับ บรรยากาศสดๆ เน่อ แตกยะ เออ แตกสักกำ สู้ๆ ครับ สู้ๆ เอาป๋ามันฮ้องหาเจ้าหมู่มันเนาะ แควะ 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 อยู่ในข้องน่ะ ยกครับยก มาก่อ เออ เป๋นหน้าเป๋นต๋าเลย เออ เฮ้ย ม้อยแล้วอี้ <laughs> หงายจ๋ำแล้วครับ กำเดียวจะเมือเฮือนแล้วครับ <laughs> ป๋าได้อยู่เนาะ ได้ วันนี้ได้กี่กิโลปี้ 5 กิโลถึงก่อวันเนี้ย 4 กิโลถึงนี่ นี่ถึงอยู่เนาะ แอ่นนะ พี่เขาเก็บยอแล้วนะครับ เดี๋ยวชวินก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ นานๆ ทีชวินจะไลฟ์สดเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ชวินยอง Channel เนอะ ชวินอยู่เจียงฮายนะครับ อยู่อำเภอแม่จันนะครับ ตอนนี้ชวินมาดูปี้เขายกยออยู่ตี้อำเภอแม่สายนะครับ บรรยากาศ ฟ้าฝนก็กำลังมานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวชวินลงไลฟ์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ รักษาสุขภาพกันตวยเน้อทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปชวินยองนะครับ เข้ามาชมชวินยองไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ เสียงบ่มีละ เสียงก็แหบหมดละ สวัสดีนะครับ ไปละครับ เมือเฮือน เมือเฮือน โอเค